ตามตำนานวันนี้พาทุกคนมาพบกับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มาแรงที่สุดในปี 2567 พระผู้มากด้วยเมตตาผู้มีอภิญญาและญาณอย่างรู้กล่าวถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ไปทั่วทั้งประเทศ
เริ่มแรกวัตถุมงคลที่ดังของหลวงปู่เนี่ยเขาเรียกว่า
ตะกรุด
ปลากระป๋อง คนมายิงหมาท่าน
แล้วคนมายิงยิงไม่โดน
ยิงไม่ออก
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 จริงเหรอ
จริงจริงจริงครับ
แล้วเสร็จแล้วก็มีโชคโดยไม่รู้ตัวว่าตัวเองถูกสามตัวตรงด้วย
วัตถุมงคลที่หลวงปู่ปลุกเสกไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นที่ต้องการของคนไทยทั้งประเทศ
นึกอะไรไม่ออกหลวงปู่อยากใช้เงินกำพระท่านขึ้นมาหลวงปู่ขอบารมีหลวงปู่ขอบารมีแม่ศรีดาจันทร์แสดงให้ลูกเห็นหน่อย
วันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อกราบหลวงปู่ศิลาสิริจันโทกันครับ
รายการตามตำนานเปิดบูชาวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ทางรายการได้เดินทางไปถ่ายทำโดยผ่านการปลุกเสกและทำพิธีใหม่จากพระอาจารย์ทุกวัดโดยรายได้ที่ทุกท่านจ่ายจะช่วยเป็นสะพานบุญเพื่อต่อยอดให้รายการได้เผยแพร่และถ่ายทอดศาสนาให้ทุกคนได้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นรวมทั้งการปล่อยเช่าวัตถุมงคลที่สามารถจับต้องได้ยังเป็นการที่ทำให้แฟนรายการทุกท่านได้ช่วยทนุบำรุงศาสนาให้อยู่คู่กับคนไทยและเป็นที่รู้จักแพร่หลายต่อไปอย่าลืมนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับเพียงท่าน add ไลน์นะครับอย่าลืมใส่ at นำหน้านะครับตามด้วยตามตำนานหรือง่ายๆมากครับจะสแกนที่ QR code ที่อยู่ตรงหน้าคุณก็ได้เรามาร่วมเป็นสะพานบุญให้กับรายการตามตำนานและช่องได้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปอย่าลืมนะครับของถูกของดีของแท้ปลุกเสกทุกรายการต้องตามตำนานเท่านั้น
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ที่การประมูลนะฮะเหรียญที่ประมูลแพงสุดตอนนี้ 2,200,000 บาทเสี่ยโบ๊ทได้ไปเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเสี่ยโบ๊ทดีกว่าทำไมเขาถึงประมูลแล้วก็ทำไมเขาถึงประมูลแข่งกับตัวเองด้วยสนุกมากฮะไปดูบรรยากาศกันดีกว่าครับ
ทองคำหมายเลขหนึ่งพิมพ์ใหญ่ครับเปิดแรก1 ล้านบาท
1 ล้านบาทนะครับผม
1 ล้านบาทที่พี่เอครับ1,510,000 บาทครับแล้วพลาดเลยครับยอมแพ้ที่เงินหมื่นเดียวพี่2,110,000 บาทรับรางวัลที่หนึ่ง2,110,000 บาทครับมีแล้วมีแล้ว2,220,000 3 ครับ2,000,000 บาทครับ เดี๋ยวนะครับมาชูป้ายเลยครับ
อยู่กับเฮียหมิงฮะพี่ก๊อฟ
ครับ เออ
นี่แหละคนนี้คือเก็บแต่เบอร์หนึ่งอย่างเดียวไม่ว่าจะพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่
คนนี้ก็ไม่ธรรมดาใช่ไหม แล้วได้ไป
ได้ไปเหรียญแรกนี่คือ2,110,000
ครับผม
บาท
โอ้โหอีกเหรียญอ่ะ
ครับ
อีกเหรียญหนึ่งเท่าไหร่นะเฮีย
1,360,000
ผมถามหน่อยนะ
ครับ
ตอนช่วงประมูลอ่ะทำไมเราไปเที่ยวหยอดเขาทีละหมื่นทีละหมื่นสร้างความปรากฏการณ์สร้างความปวดหัวให้กับผู้ร่วมประมูล
มันเป็นเทคนิคครับคือถ้าเราใส่กระโดดเพื่อนก็จะโดดตามเราแต่เราเกาะเพื่อนไป
เกาะเพื่อนไป
เกาะเพื่อนไปแล้วขี่ไว้10,000ให้เพื่อนรำคาญจนเพื่อนทนไม่ไหวเดี๋ยว
เขาประมูล1,000,000เฮีย1,110,000จนแบบ2 ล้านอ่ะ2 ล้าน2,110,000แบบโอ้โหเขาหงุดหงิดมาก
ก็คือสุดท้ายก็สำเร็จอ่ะ
สำเร็จเราศรัทธาหลวงปู่ยังไงทำไมเราถึงมา
อ๋อศรัทธามานานแล้วครับศรัทธาผมเข้ามาในกลุ่มตั้งแต่ปี63แล้วสมัยกลุ่มมันแค่ 4-5 พันคนแล้วผมเคยฝันถึงหลวงปู่อย่างเงี้ยแต่ทุกคนที่ฝันเนี่ยก็โอเคดีหมด
เจอตัวแล้วเพราะว่าระหว่างทางนี่คือโกส่งมาให้ดูคุณไม่ปกติอ่ะ
สวัสดีครับ
ทำไม
คุณประมูลแข่งกับตัวเองอ่ะ
ถามมา
อะไรของคุณ
ถามหน่อยพี่โบ๊ท
ครับผม
เกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงประมูลแข่งกับตัวคุณเอง
พอดีเลขหนึ่งเนาะเขาปิดที่2,110,000 บาท
2,110,000
คือผมจะไม่เคยเป็นเบอร์สองของใคร
เนี่ย
คือคนอย่างผมเนี่ยไม่เคยเป็นเบอร์สอง
เออ
พอดีผมปิด2 ล้านเหมือนมันจะปิดแล้วกลัวมันจบแค่2 ล้านไงผมก็เลยใส่ไป2,110,000
ดันได้หน่อยนึงนะ
ถ้าเราจะเป็นเบอร์หนึ่งก็ต้องใส่เบอร์หนึ่ง
ผมถามอีกหน่อยนิดนึง
ครับผม
ที่หน้าคุณเนี่ยอะไรอ่ะ
อันนี้คือคำว่าสิริจันโทครับ ฉายาหลวงพ่อนะครับท่านมาเข้าฝันก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
คือเมื่อก่อนไม่รู้จักท่านเลยแล้วบังเอิญผมเดินไปเจอร้านพี่คนนึงเขาบอกว่าหลวงปู่ศิลาเนี่ยอยู่กาฬสินธุ์เรามากราบดูผมก็เลยเข้าเทรดเลยเลข9พันล้านก่อนหน้านี้ครับ500,000รุ่นพี่นุสร้างรุ่นแรกผมก็มากราบท่านขออนุญาตท่านขอสักฉายาหลวงปู่ได้ไหมครับเพราะว่าคือชื่อหลวงปู่เราไม่กล้าสักเนาะว่าครูบาอาจารย์ท่านอยู่สูง มาหาท่านเพิ่นบอกว่าหลวงปู่ครับขอสักแต่บอกครับเพิ่นบอกว่าจัดโลด
จัดโลด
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 คือท่านอนุญาต
ท่านพูดสองคำจัดโลด
จัดโลด
เหรอ
ตั้งแต่วันนั้นผมก็รวยมากเลยครับตอนนี้ผมว่าด้วยบารมีหลวงปู่นะครับนะแล้วก็ท่าน
อืม
เก่งจริงครับแล้วคือเราจะไปหาเกจิท่านแบบหาพระดีๆหาพระแบบแท้ๆสมัยนี้มันยากมากเนาะแล้วก็หนึ่งนะครับคือผมเนี่ยเห็นรอยยิ้มท่านมันมีความสุขมากนะพี่คือผมแบบผมชอบอะเมื่อก่อนหน้านี้คนไม่ได้เยอะขนาดนี้แล้วเราก็มาแบบก็แบบเข้ามากราบหลวงปู่แล้วก็เพิ่นก็ยิ้มให้เราอะไรเงี้ย
ง่าย
คือเราจะไปหาเกจิแบบยิ้มให้เราแบบมีความสุขขนาดนี้ ผมเล่นพระหลายหลวงพ่อนะแต่หลวงพ่อไม่เคยมาเข้าฝันเลยมีปู่ศิลาองค์เดียวเนี่ยเข้าฝันแล้วผมจำความได้
โอ้โหสาธุ
มาสวัสดีกันอีกรอบ
สวัสดีครับพี่ก๊อฟครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ส่งมาก่อนไง
นี่ครับนี่คือพี่เอฮะแนะนำตัวเองหน่อย
ครับชื่อเอศักดาคมนะครับชื่อในวงการ
งานตรงนี้นะต้องขอบคุณพี่เอด้วย
ศรัทธาครับยินดีครับก็ได้ร่วมเผยแผ่บารมีหลวงปู่
เป็นสะพานบุญให้พวกผมนั่นแหละให้คุณผู้ชมด้วยคือมันเริ่มต้นต้องขอเท้าความไปตอนที่เราไป งานของพระอาจารย์ต้อมแล้วเราก็ไปเจอหลวงปู่คุยกันฮะผมกับโกบอกเฮ้ยแหมเป็นไปได้ไหมอยากจะมา
สักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่งอยู่ๆฮะผมไปเจอพี่เอแล้วก็คุยกันไปคุยมาพี่เอบอกเอ้ยพี่ก๊อฟอยากมาจริงเปล่าเขาจะมาอันนี้
ครับ
โกบอกเอ้ยจริงเปล่าก็คุยกันฮะสุดท้ายก็เลยได้มา
พี่ก๊อฟรู้ไหมว่าพี่เอเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในผู้สร้างเหรียญหลวงปู่นะ
น่าจะสัก2รุ่นแล้วครับ
ครับ
เหรอ
รุ่นแรกผมว่าเก้ามีเก้าดีเก้ายอดอีกรุ่นก็เป็นพระปิดตาไม้แกะครับผมไปได้ไม้แกะมาจากทางภาคเหนือเป็นต้นขนุนตายพรายเพราะว่าเขาถือว่าเป็นธาตุทนสิทธิ์ยืนต้นตายเองแล้วก็มีฟ้าผ่าด้วย
ว้าว อุ้ยไปได้มาได้ไง
ผมไปทำบุญที่จังหวัดน่านไปสร้างพระแล้วก็ตุ๊ที่นู่นเขาเรียกตุ๊เนาะตุ๊เจ้าเขาบอกว่าเนี่ยมีต้นขนุนอยู่หน้าโบสถ์ตายยืนตายพรายอยู่เอาไหมเราก็กลัวติดเขาเรียกอะไรนะติดหนี้สงฆ์เราก็เลยทำบุญแล้วก็ทำพิธีพลีให้เรียบร้อยเพราะว่าต้นไม้แบบนี้ส่วนมากก็จะเทวดา
ใช่คือผมเคยได้ยินมานานแล้วถ้าหากว่าต้นไม้ที่มีลักษณะอะไรแบบนี้นะเขาบอกยิ่งถ้าหากว่าได้มาทำวัตถุมงคลนะยิ่งขลังยิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตอนนั้นเราก็เลยเปิดโหวตเลยว่าทำเสือดีไหมทำอะไรดีไหมผมไม่ได้กะจะสร้างนะผมกะแค่ว่าแบบตัดเอาไว้เก็บไว้ก่อนเขาบอกไม่ได้เดี๋ยวปลวกมากินก็เลยมันก็เลยเหมือนเป็นไฟบังคับแล้วก็เลยทำ
สุดยอดเลย
ขอแบ่งไปบูชาได้ไหมพี่
จริงๆพระกระจายออกไปหมดแล้ว <laughs> เพราะมัน2 ปีมาแล้วเนาะเราผู้สร้างอะเนาะมันก็อาจจะมีเก็บไว้
แล้วเว้ย
คือถ้าเกิดมีอึกอักอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณผู้ชมพอมีลุ้นนะ
พอมีลุ้น
คลิปนี้เราจะตื้อไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาต้องใจอ่อนกับเราอ่ะพูดถึงประสบการณ์หน่อย
ครับ
ทำไมถึงศรัทธาหลวงปู่
เราทำรายการพระเนาะผมชอบแล้วก็เก็บสะสมพระเครื่องน้องฟลุ๊กเขาก็มาแนะนำบอกพี่เอมีหลวงปู่อยู่องค์หนึ่งนะอยู่นี่อยู่นี่อยู่เราก็เลยเออพาไปกราบหน่อยพอพาไปกราบเนี่ยท่านก็ให้แบบเหมือนตอนนี้แหละที่เขารู้กันเนี่ยยกพระ หนักจริงนะ ผมก็งงเพราะว่าเราก็ออกกำลังกายมาพอสมควร
จะมีโอกาสได้ยกไหมในวันนี้
นั่นน่ะสิแต่ก่อนพระจะอยู่ติดหลวงปู่นะพระ
ครับ
องค์เนี้ยพอบอกให้เบาก็เบาจริงเป็นประสบการณ์แรกตอนแรกก็ไม่เชื่อก็หลังจากนั้นก็ติดตามหลวงปู่มาเรื่อยเดี๋ยวเรานั่งคุยกันเลยดีกว่าเรื่องประสบการณ์หลวงปู่นี่เยอะมาก
ดีอยากฟังพี่
อยากฟังใช่ไหมงั้นไปหาที่นั่งคุยกัน
ไปครับ
เอาละฮะตอนนี้เรามาคุยกันถึงประสบการณ์ที่มีกับหลวงปู่แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมบอลสกลคนสว่าง
พี่บอลสวัสดีครับ
สวัสดีฮะใครจะเล่าก่อนดีประสบการณ์
ให้บอลเลยเพราะว่าบอลนี่เขาเป็นเข้ามาตั้งแต่ยุคต้นๆเนาะ
ครับแต่บอลเริ่มจากการที่บอลเห็นภาพท่าน
ความศรัทธา
ซึ่งบอลว่าหลายๆคนก็จะเริ่มศรัทธาท่านด้วยเรื่องนี้คือเราเห็นหน้าตาท่านแล้วด้วยความสมถะด้วยหน้าตาอันที่เรียกว่าเปี่ยมไปด้วยความเมตตาเนี่ยเราเกิดความบอลก็เลยเริ่มจากจุดนั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็เริ่มจากการขอท่านหลวงปู่ถ้าเรามีความแบบบุญสัมพันธ์หลวงปู่จริงๆเนี่ยจะได้เป็นลูกหลานหรือว่าจะได้พึ่งบารมีหลวงปู่เนี่ยขอหลวงปู่ช่วยทำให้ชีวิตขึ้นดีขึ้นหน่อยผมพูดอย่างนี้กับทุกคนนะผมบอกว่าทำไมทุกวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ศิลาทำไมถึงเยอะทำไมคนถึงเข้ามาศรัทธาท่านผมพูดกับทุกคนเลยเพราะว่าพระเครื่องหลวงปู่ศิลาหรือแม้กระทั่งหลวงปู่ศิลาเนี่ยท่านเป็นพระที่ขอได้ ขอได้
ครับ
แล้วผมย้ำกับทุกคนด้วยว่าไม่ใช่แค่ขอได้แต่ขอได้ไวด้วยสำหรับบอลนี่ประสบการณ์มากมายกับการขอและแบบได้ไวๆเลยบางทีเนี่ยนึกอะไรไม่ออกหลวงปู่อยากใช้เงินกำพระท่านขึ้นมาหลวงปู่ต้องใช้เงินแล้วนะขอเงินหน่อยก็มีคนมาเมตตาเช่าบูชาพระเรา
แล้วบอลนี่มีประสบการณ์เกี่ยวกับพระเครื่องที่ผมสร้างด้วยนะ
ยังไงพี่
พระปิดตาพี่ศรีดาจันทร์
ยังไง
ต้องบอกก่อนแม่ศรีดาจันทร์เนี่ยเห็นแล้วบอลรู้สึกแบบเฮ้ยสวยจังเลยอ่ะพระรุ่นนี้มันพระอะไรเขาก็บอกว่าแม่ศรีดาจันทร์ที่พี่เอศักดาคมสร้างอะไรบอลก็เลยบอกเออสวยดีว่ะอยากเอามาแขวนแต่ก่อนมาแขวนมันก็บอกแม่ถ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆอะนะแล้วก็รำลึกถึงหลวงปู่เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ารุ่นนี้หลวงปู่ปลุกเสกขอบารมีหลวงปู่ขอบารมีแม่ศรีดาจันทร์แสดงให้ลูกเห็นหน่อยว่ารุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงก็เหมือนเดิมครับ ถ้าถูกหวย จะห่มจีวรสวยๆให้
เนี่ย
ขอดูขอดูๆตรงใต้ฐานเลขอะครับจะมีเลขอยู่ตอนที่บอลเขารู้สึกบอลจะไปดูมันจะเป็นเลข4ตัว4หลักใช่ไหมแต่ว่าข้างหน้ามัน180
จริง
1180
ข้างหน้าเป็นเลข
เขาก็เลยเอา
เลย
หน่อยเลย
เอาละฮะในที่สุดก็ได้คุยกับพ่องานแล้วผมยังแอบคิดอยู่ว่าเอ๊ะสุดท้ายจะได้คุยกันไหมเพราะว่ามาถึงก็ยุ่งมากสวัสดีเป็นทางการครับพี่โนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมว่าถ้าหากว่าพูดถึงหลวงปู่มหาศิลานะคือทุกคนรู้จักพี่นุอยู่แล้วเพราะว่าพี่นุสร้างมากี่รุ่นแล้ว
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่3ครับเป็นรุ่นเสมาฉลองกุฏิใช่ครับ
แล้วก็ดังทุกรุ่นเลยพี่เอไหนเล่าให้ฟังอย่างที่ประวัติเขาเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกตอนที่เจอกันเนี่ยผมยังไม่คิดเลยว่าเขาจะได้สร้างนะตอนนั้นเป็นแค่นักสะสมพระมาประมูลในร้านสดผมด้วย
ใช่
อ๋อเหรอ
ครับผมก็เป็นคนชอบพระเครื่องคนหนึ่งครับก็ชอบสะสมชอบอะไรชอบเก็บชอบอะไรแบบนี้ครับต้องบอกว่านั่งดูไลฟ์สดเห็นช่องหนึ่งเขาก็ไลฟ์เขาพูดถึงหลวงปู่แรกๆผมก็ไม่ได้อินอะไรครับพี่จนมีวันหนึ่งผมมางานห่มพระธาตุเห็นว่าเขาไลฟ์อยู่แล้วมันไม่ไกลจากพระธาตุพนมเห็นพูดถึงหลวงปู่ก็เลยหงุดหงิดก็เลยไปเลยพี่อยากรู้ว่าจริงไหมเก่งจริงไหมอะไรเงี้ยครับก็ตอนนั้นก็เข้าไปที่สวนสงฆ์ครับพี่เอยังกุฏิเก่าๆหลวงปู่อยู่กับหมากับแมวกับหนูกับอะไรเงี้ยหมูอะไรเงี้ยก็คือ
ท่านสมถะ
ท่านสมถะจริงๆพี่เนี่ยสมมติว่าท่านนั่งรับแขกตรงนี้ใช่ไหมท่านก็นอนตรงนี้
เริ่มแรกวัตถุมงคลที่ดังของหลวงปู่เนี่ยเขาเรียกว่า
ตะกรุด
ปลากระป๋อง คนน่ะมายิงหมาท่านท่านก็เลยเอา
ปลากระป๋อง
มาม้วนใช่ไหม
ใช่มาทำเป็นตะกรุดแล้วห้อยคอหมา
แล้วคนมายิงยิงไม่โดน
ยิงไม่ออก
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 จริงเหรอ
จริงจริงจริงครับ ผมก็เจอเรื่องเล่าแบบนี้มาครับพอมากราบหลวงปู่เนี่ยพอมาสัมผัสจริง ๆ แล้วพอเรามาเห็นการเป็นอยู่ของท่านเห็นความสมถะของท่านนะครับเหมือนเซนส์เราบอกอะพี่ว่าของจริงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตั้งแต่นั้นมาก็เลยขากลับมาเห็นเขาไลฟ์สดมีวัตถุมงคลหลวงปู่ผมก็เช่าเก็บมาเรื่อยเก็บมาเรื่อยเก็บมาเรื่อยๆจนหมดไปเยอะพี่เป็น10 ล้าน
10 ล้านนะ อยู่ๆมาสร้างพระในเคสพี่นุนะเพราะอย่างพี่เอก็คือทำมาแล้วนะ ไม่กลัวมันเสี่ยงอะลงทุนเยอะนะ
คือผมเอาศรัทธานำพี่ ถ้าผมไม่มีศรัทธานำผมไม่กล้าประมูล7 ล้าน 2แน่นอนรุ่นพันพันล้านเนี่ยคือเป็นรุ่นแรกที่ผมจัดสร้างเป็นรุ่นแรกที่ผมจัดสร้างเลยก็คือเหรียญรุ่นพันพันล้านประมูลจัดสร้างไปทั้งหมด 7.2 ล้านบาทก็คือทั้งที่ไม่เคยจัดสร้างวัตถุมงคลอะไรมาก่อนเลยนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกในชีวิตเลยที่สร้าง
คนทำพระยังไงวะถึงจะประสบความสำเร็จ
ห้างแตกจนต้องหยุดอ่ะ
ใช่ที่พันทิปใช่ไหมที่เปิดจอง
คือตอนนั้นผมก็ยังเอออยู่นะเพื่อจะพูดกันเข้ามาในวงการพระ
ยังใหม่อยู่
ยังใหม่อยู่พี่ยังใหม่เลยก็คือเปิดจองเนี่ยก็เปิดจองแบบ walk in ให้คนเข้ามาเพราะว่าบางคนเนี่ยเขา F ในไลฟ์ไม่ถนัด
ทำไม่เป็น
ไม่เป็นจัดการเปิดจองแบบ walk in เข้าไปมันเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงพี่คนไปรอตั้งแต่ตี 2ตี 3เพื่อที่จะรอจองเหรียญรุ่นนี้ครับ
จอดรถ
รุ่น
แต่รุ่นใหม่นี่คือล่าสุดข้ามวันเลยจนต้องประกาศปิด
ต้องยกเลิก
ยกเลิก
เลยพื้นที่ตรงนั้นน่าจะไม่พอแล้วครับโกบอยไม่พอแล้วรับไม่ไหวกับบารมีหลวงปู่ที่แผ่ไพศาลไปขนาดนี้ครับทุกอย่างผมเชื่อในครูบาอาจารย์ผมครับบารมีหลวงปู่คือที่สุดแล้วจริงๆผ่านไปประมาณ2 เดือนครับโกบอยผ่านไปประมาณ2 เดือนก็มีรายการหนึ่งที่เขาไปถ่ายหลวงปู่ใช่ไหมครับก่อนที่รายการนั้นจะปล่อยคลิปแค่วันเดียวเองหลวงปู่วิดีโอคอลมาก็รับเสร็จหลวงปู่ชี้มาให้มาทำต่อกุฏิให้จบหลังจากที่หลวงปู่คอมาวันเดียวคุยกันจบเรียบร้อยนะครับก็รายการนั้นก็ปล่อยไปทีนี้กระแสหลวงปู่เนี่ยต้องบอกว่าดังทั่วประเทศเลยครับบอยกระแสแบบหูทุกสายเลย
วันนี้เป็นการพรีมวลสารด้วยอันนี้คือรุ่นอะไรครับ
เป็นรุ่นเสมาฉลองกุฏิลาภผลพูนทวีนี่เลยครับนี่เลย
ที่หลวงปู่ตามให้
เนี่ยรุ่นนี้ครับที่หลวงปู่ ครับหลวงปู่ท่านเนี่ยต้องบอกว่ามีความเมตตาสูงอยู่แล้วไม่ว่าท่านจะเหนื่อยแค่ไหนท่านก็จะนั่งรับญาติโยมที่
แล้วท่านก็ยิ้มตลอดนะ
ยิ้มอย่างเดียวพี่ยิ้มอย่างเดียวถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือหลวงปู่คือคนแก่คนหนึ่งครับกูบอกอายุ80สังขารก็อาจจะค่อยๆเหมือนทุกคนตอนนี้ครับจะมีทักกี่คนที่หลวงปู่วิดีโอคอลไปให้มาทำ
โอ้ย
นั่นแหละใช่ไหมแล้วบารมีท่านขนาดนี้พี่ลูกศิษย์ท่านเป็นล้านคนใช่ไหมครับถือว่าเป็นความโชคดีเป็นบุญเป็นบารมีไปครับ
ที่เรานั่งอยู่เนี่ยพี่ก๊อฟนี่คือกุฏิของหลวงปู่นะ
นี่แหละ
ครับ
ที่แกสร้างถวายมูลค่า25
เนี่ย
ล้าน
ครับ
สุดยอดจริงอ่ะ
คือจริงๆจะบอกว่าผมสร้างถวายไม่ได้โกบอยคือมันเป็นลูกศิษย์
ทุกคนที่บูชา
ทุกคนของหลวงปู่ที่เขาร่วม
อ่ะ ครับ
อ๋อ
ช่วยกัน
กัน
ร่วมกัน
ช่วยกันคือผมเป็นแค่สะพานบุญแล้วกันครับโกบอย
ครับ
ผมสร้างวัตถุมงคลมาโอเคผมถวายก่อนอะไรก่อนก็จริงครับผมสร้างวัตถุมงคลมาผมก็แบ่งปันกันร่วมกันสร้างคือเจตนา
ครับ โฉนด
เรื่องที่ทีมงานบอกเรื่องที่
7.2 ล้าน
ครับ
คือโฉนดใช่ไหม
นี่ฮะ นี่คือโฉนดไอ้นี่คือให้ถวายเลย
เนี่ยฮะ
ครับอันนี้คือเป็นรุ่นแรกคือรุ่นพันพันล้าน
ไอ้นี่คือรุ่นแรก
ครับ
ที่ผมได้ประมูลจัดสร้างเนี่ยคือตอนประมูลเสร็จเนี่ยผมก็ยังไม่รู้โกบอยว่าหลวงปู่จะเอาเงินไปทำอะไรผมก็เอาเงินมาตามกฎเขานะครับ
ครับ
ก็เอาเงินมาถวายพอมาถวายเสร็จหลวงปู่บอกว่าหลวงปู่ชี้ให้ซื้อที่ด้านหลังผมก็โอ้โหโชคดีเลยเงินก้อนนี้เอามาซื้อที่เข้าศาสนสถานนี่ครับ
เออ ครับครับ
แต่ตอนที่ผมมาถวายก็มีพี่คนหนึ่งเขาท้วงขึ้นมามึงรู้ป่ะมาถวายไปนะมันจะเป็นชื่อหลวงปู่หรือเปล่าจะเป็นของใครผมก็ด้วยความสงสัยผมก็เลยเดินไปถามเจ้าที่ที่อุทยานเลย
ครับ
ที่โยมอุปถากเขาบอกโอ้พี่นุเดี๋ยวรอดูเลยว่าเป็นชื่อใครผมเอาพอเขาพูดคำนี้มาเราก็ยิ้มนะครับพออีกวันหนึ่งผมก็เดินทางกลับหลวงปู่ให้พี่เขาโทรไปตามให้มาถวายโฉนดความมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตเลยครับครั้งแรกเลยโกบอยเอาโฉนดมาแล้วเป็นชื่อหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะครับหลวง
คือ
ครับ
ปู่เปิดบาตรเลยหยิบบาตรลงมาตั้งไว้แล้วก็ให้เอาโฉนดใส่ในบาตร
อุ้ยใส่บาตรเลย
ใส่บาตร
โอ้โห
วันนี้ตัวเลขเท่าไหร่
25,170,000 บาทครับอัน25 ล้านคือยอดสุทธิที่ถวายแล้วส่วนต่างจากราคาจองทองคำแล้วเรียบร้อย
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยพี่นุให้เกียรติรายการเราเนาะ
ครับ ให้เกียรติมากๆเลย
เพราะว่าเอาจริงก็ติดต่อมากระทันหันมากเลย
ทุกอย่างเวลาผมทำครับผมจะทำในขั้นตอนของครูบาอาจารย์ทั้งหมดผมจะไม่ทำอะไรเกินครูเลยทุกอย่างผมถามหลวงปู่ทั้งหมดเลยพี่
วันนั้นหลวงปู่ก็เลยมองขึ้นมาอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะหลวงปู่ก็ทักเลยปี 2567 จะได้ขายที่ค่ะตอนนั้นปี 2566 ค่ะแล้วเราก็แบบโอ้หลวงปู่รู้ได้ยังไงว่าเราอยากจะถามเรื่องนี้พอดีในขนลุกไปหมดเลยค่ะปู่ก็บอกว่าให้ไปจัดดอกไม้ธูปเทียนอะไรเงี้ยค่ะเพื่อไปไหว้แล้วปี 67 จะได้ขายที่ได้เบี้ยแก้มาก็อธิษฐานว่า
ทำไมไม่มีใครเอาเนี่ยเอาใครจะเอามารีบเอา
ขอให้ได้ยอดนี้แล้วกันนะ
เอาทางไหนทางไหนเอาผมให้คนใกล้ก่อน
ถ้าได้ยอดนี้ก็จะได้ทำบุญ กับวันที่ฉลองกุฏิอะค่ะมีบุญจะได้ร่วมบุญกับหลวงปู่ขอให้ลูกขายได้ตามจำนวนนี้ลูกจะถวายของ
ด้านนี้ยกมือ นะ
100,000 บาทก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะก็โทรกลับมาเลยบอกว่า
นะมีแค่ 99ท่านเท่านั้นนะที่จะได้เป็นเจ้าของนะครับ
โอเคเดี๋ยวจะมาวางเงินมัดจำล้านหนึ่ง
นะต่อไปเส้นละ 2-3 หมื่นไม่รู้แหละ
แล้วก็เรียบร้อยเลยค่ะตอนนั้นก็เลยได้มีโอกาสถวายแชนเดเลียค่ะโคมไฟแอร์ค่ะ
นะ 2-3 หมื่นไม่มีใครรู้แหละนะครับ
ตู้ใส่จีวรค่ะตู้ชงกาแฟค่ะกับหลวงปู่ก็เป็นบุญที่ได้ร่วมบุญกับหลวงปู่แล้วก็ถือว่าเป็นคำทำนายที่ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์เหมือนกันเนาะแล้วก็เป็นการขอพรที่ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้ราคา
เดี๋ยวเดินไปตรงกลางนะ อ๋อ
ขายที่ดินที่แบบว่าตั้งใจเอาไว้นะคะก็เป็นสิ่งที่ Amazing มากๆค่ะ
แม่มาจากขอนแก่นค่ะ ตั้งใจมาไหว้หลวงปู่โดยเฉพาะเลย แม่เคยมา3 ครั้งแล้วค่ะ แต่แม่มาครั้งแรกแม่ก็มีโชคนะ ก็ไม่รู้ว่าแบบขอเช่าเบี้ยของท่านอ่ะ แล้วเสร็จแล้วก็มีโชคโดยไม่รู้ตัวว่าตัวเองถูกสามตัวตรงไปท่านก็ให้เรื่อยๆนะคะอธิษฐานก็ว่าขอบารมีปู่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
น้องกันเนี่ยคือนี่คือคนชี้เป้าเลยต้นไม้เนี่ย
ต้นที่บอกเหรอ
ใช่
ที่บอกฟ้าผ่ามาเหรอ
สวัสดี
โอ้สวัสดีครับ
เขาเป็นคนชวนไปทำบุญที่จังหวัดน่านตอนนั้นแล้วเขาก็อยู่ที่น่านต่อแล้วก็เหมือนตุ๊เจ้าเนาะ ท่านเจ้าอาวาสก็เลยมาบอกน้องกันว่าเนี่ยมีคนจะเอาไหมเขาก็เลยโทรหาผมว่าพี่เอาไหมแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมสร้าง
ทำไมถึง ต้นนี้
คือเหมือนท่านอ่ะมีคนมาขอต้นไม้ต้นนี้จากท่านอ่ะหลายครั้งหลายครามากท่านไม่ให้แต่ว่าวันนั้นผมไปทำบุญแล้วท่านให้ผมถามว่าเอาไหม
อุ้ยเหรอ
ใช่
นั่นเลย
ตอนนั้นนะผมไม่เชื่อเรื่อง พระไม่เชื่อเรื่อง ผีอะไรคือวันนั้นผมไปทำบุญเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมแม่งซวยจริงผมถึงไปทำบุญจนวันนั้นอ่ะผมเดินไปดูต้นไม้ ผมเงยหน้ามอง อันนี้ผมเห็นเลยนะเป็นผู้หญิงอ่ะใส่ชุด อยู่ที่ต้นไม้ต้นนั้นอ่ะ
แล้วมันประหลาด พอผมเอาอาจารย์หมิงไปสื่อ ตอบมาลักษณะเดียวกับที่เขาเห็น
เหรอว่าเป็นผู้หญิงแบบนี้แบบนี้เหรอ
ใส่สบายสีอะไร
ตอนนั้นผมคอคุยกันเนาะบอกว่าพี่บอกว่าอาจารย์เขาสื่อได้เห็นเป็นผู้หญิงผมก็เลยสวนไปว่าใส่ชุดนี้สีนี้ใช่ไหม เรียบร้อยโป๊ะเลย
เฮ้ย
โป๊ะ ผมก็เลยท้าผมบอกว่าแน่จริงมาให้เห็นอีกแล้วมาให้หวยด้วยผมไม่เชื่อไงตอนแรกอ่ะ ผมก็เลยถูกค่อนข้างเยอะ ผมเลยถูกเลยวันนั้นอ่ะ
ไม่บอกด้วยนะไม่บอกจำนวนด้วยนะ
ใช้คำว่าค่อนข้างเยอะ
ใช่
คืออย่างนี้ผมมีโอกาสได้รู้จักพี่เอ
ครับ
แล้วก็ได้ไปเช่าพระกับพี่เอองค์หนึ่ง
ครับ
เสร็จแล้วพี่เอเขาแนะนำผมว่าพี่แคมป์แม่ศรีดาจันเนี่ย ใช้ดีนะพี่ผมก็ถามแม่ศรีดาจันคืออะไร
ครับ
เขาบอกเป็นไม้ขนุนตายพายซึ่งฟ้าผ่าตายยืนต้นซึ่งโบราณก็ถือว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ใช่หายาก
เป็นไม้ที่หายากผมก็เลยถามว่าพี่เอใครสร้าง พี่เอบอกผมเป็นคนสร้าง
อ๋อ
ไม่เชื่อไงอันนี้ก็ยิ่งไม่เชื่อ
พี่เอ ก็มึงสร้างจะบอกไม่ดีได้ยังไง
ถูก
ป่ะถูกเราจากเซนส์คือถ้าเราไม่พิสูจน์อะไรให้เห็นแล้วแล้วจะมาบอกอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยจนกระทั่งผ่านไปประมาณสักสัปดาห์หนึ่งอานัทเราเนี่ยเขามาโพสต์รูปแม่ศรีดาจันทร์แม่ครับผมทำตามสัญญาแล้วนะเขาเอาไปเลี่ยมทองแล้วเขาฝังเพชร1 เม็ดพอเขาพูดมาแค่นี้เสร็จปุ๊บผมก็โทรหาอานัทเลยอานัทพระอะไรวะอานัทแม่ศรีดาจันทร์พี่แคมไม่รู้จักหรอบอกรู้ แล้วใครสร้างผมก็แกล้งทำผมไม่รู้เรื่องก็พี่เอสร้างไง แล้วมันเป็นยังไง ผมขอแล้วผมประสบความสำเร็จตามที่ขอเลยผมก็เลยไปเลี่ยมทองแล้วฝังเพชรให้คราวนี้มันมาจากผู้ใช้ ไม่ใช่มาจากผู้สร้าง
ใช่อันนี้น่าเชื่อแล้ว
อันนี้น่าเชื่อแล้ว
ผมโทรเลย พี่เอครับไหนแม่ศรีดาจันทร์เป็นยังไงขอดูหน่อยผมก็ไปได้มาก้นทองคำแต่ผมได้เบอร์2เบอร์2ที่เป็นเบอร์เป็นวันเกิดผมพระมาถึงผมก็แกะเปิดแล้วผมก็ส่องดูว่าพระสมบูรณ์ไหมทุกอย่างโอเคเรียบร้อยผมปิดพระผมบอกสาธุแม่ศรีดาจันทร์ถ้าแม่ศรีดาจันทร์ศักดิ์สิทธิ์จริงนะขอให้คนมาซื้อปลาผมนะผมเลี้ยงปลาสวยงามไปดูเลย ขอให้คนมาซื้อปลาผมหน่อยผมอธิษฐานเสร็จเนี่ยผมเอาป้ายแม่ศรีดาจันทร์ใส่ไว้ในเก๊ะแล้วก็ปิดเก๊ะเลยหลังจากนั้นอีก3 วันมีคนจีนโทรมา ยูมีปลาเสือตอเหรอมันก็มาถามผมตัวนี้เท่าไรตัวนี้เท่าไรมันชี้ตัวนี้เท่าไรก็บอกราคาไปเอาตัวนี้มัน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 เอามันเลือกไปทั้งหมด13 ตัว เป็นเงิน 1,930,000 บาท
โอ้โหเฮ้ย
จริงๆ
ปลาเสือตอเนี่ยนะ
ใช่
ขายก็เป็นล้านเลยเหรอ
มันยังไม่จบมันบอกว่ามัน1,930,000มีตัวไหน 70,000ให้มันได้มั้ง ผมบอกตัวนี้เอาไหมเอา2 ล้านบาทผมขอแม่ศรีราชาใน7 วันตอนนั้นนะคือในระหว่างที่ดีลจะซื้อขายกันเนี่ยมันตกลงซื้อจริงๆ
ครับ
เดี๋ยวจะไปทำตลับเพชรให้
สุดท้ายก็ทำ อ๋อก็กลายเป็นองค์นี้
วันที่เราขายได้ถึง2 ล้านแอบคิดไหมว่าเฮ้ยเป็นพ่อแม่ป่ะหรือว่ายังอยู่ในเก๊ะอยู่พอขายปุ๊บโอนเงินจ่ายเงินปุ๊บปั๊บ
เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยเพราะว่าปลาเนี่ยผมลงโพสต์ไว้อะไรไว้เป็นปีแล้ว
ครับ
ปลาเนี่ยมันก็14 ตัวผมเบ็ดเสร็จผมขายไป14 ตัว2 ล้านไปดู Facebook ผมได้เลยผมบอกว่าจะดีใจหรือเสียใจดีวะขายปลา14 ตัวไป2 ล้าน ผมใน Facebook
ผมขอใช้คำนี้ได้ไหมคือเหมือนแบบพี่ก็ท้าไปงั้นแหละคิดว่ามันขายไม่ได้หรอกนี้ป่ะ
ประมาณนั้น
ได้
ประมาณนั้นตกลงซื้อขายกัน2 ล้านเสร็จปุ๊บมันก็เอาถุงมาใส่ผมบอกเฮ้ยไอ้ไม่ใช่ฟาร์มปลาไอ้เลี้ยงไว้ดูเล่นนึกออกไหมการแพ็คปลาเนี่ยการแพ็คปลาเนี่ยอยู่ต้องมีออกซิเจนถังออกซิเจนแล้วถุงที่ใส่ปลาเนี่ยมันต้องเป็นถุงแบบหนาไม่งั้นปลามันตำถุงออกซิเจนแตกปลาตายหมดมันก็เอาแล้วทำไงอ่ะเอางี้แล้วกันวางมาจำ500,000วันที่มันมาจับอ่ะหลังจากนั้นอีก3 วันอ่ะมันมาซื้อผมไปอีกตัว400,000
โอ้โห
เบ็ดเสร็จผมขายไป2,400,000 บาท
ประสบการณ์ตรงนะ
เอางี้ครับในฐานะที่ผมอยากเผยแพร่บารมีแม่เดี๋ยวผมให้องค์ใหม่เลยแจก FC เลย
ผมก็มีไม่เยอะแต่ผมจะแบ่งเขาให้ตะกรุดทองคำใช่ไหมผมจะให้ตะกรุดเงินอ่ะ
เฮ้ย
เอาไปแจก FC
ผมไม่อยากนึกเลยนะว่าอนาคตเนี่ยราคาจะไปขนาดไหน สุดๆยิ่งได้ฟังประวัตินะสุดยอด
ลองดูครับลองดูลองใช้พุทธคุณดูแล้วจะรู้
ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ได้รางวัลด้วยนะครับ
จากที่พวกเราทีมงานรายการตามตำนานได้มีโอกาสเข้าร่วมพิธีพลีมวลสารและประมูลวัตถุมงคลรุ่นฉลองเสมากุฏิได้เห็นถึงความศรัทธาของคลื่นมหาชนและเซียนพระที่ให้ความสนใจในงานประมูลเหรียญครั้งนี้เป็นอย่างมากซึ่งสังเกตได้ว่ามีคนให้ความสนใจและร่วมประมูลพระครั้งนี้ด้วยตัวเลขรวมแล้วทั้งสิ้นมากถึง 25 ล้านด้วยกันที่สำคัญเงินทั้งหมดนี้ได้มอบให้หลวงปู่ศิลาครบทุกบาททุกสตางค์ผมและทีมงานขอร่วมอนุโมทนาบุญสาธุด้วยครับ
เป็นไงบ้างพี่ก๊อฟ
สุดยอดอันดับแรกเลยคุณผู้ชมขอบคุณสะพานบุญก่อน
ครับ
เอศักดาคม
ขอบคุณมากมากพี่
เราก็ถือว่าเราได้บุญด้วยนะเหมือนเป็นฝ่ายเผยแผ่บารมีหลวงปู่รุ่นนี้ด้วยนะครับรุ่นเสมาฉลองกุฏิ
ก็รอกันต่อไปครับ
แต่ของพี่เอเนี่ย
รุ่นที่มีคนเขาสัญญา เราสองคนขยันทวงเขาด้วย
FC คนไหนก็แล้วแต่ที่สามารถบอกถึงอายุของหลวงปู่
เฮ้ย
นะถ้าคุณสามารถใส่รายละเอียดมาด้วยได้ วันเดือนปีเกิดอะไรอย่างเงี้ยทางโกบอยกับทางพี่ก๊อฟก็จะพิจารณาให้เป็นพิเศษ
เพราะต้องบอกเลยว่าเทปนี้นะ ของแจกเยอะมาก ใครที่สนใจนะครับ รุ่นของพี่เอก็ไปดูที่เว็บไซต์เราได้ www.tamtamnan.com
ผมบอกเลยนะ ถ้าหากว่าคุณตั้งใจชมฮะคลิปตั้งแต่ต้นนะแหมไม่อยากมีได้ยังไงอ่ะ
ใช่
ผมว่าอยากมีอ่ะผมอยากมีตั้งแต่นอยแรกแล้วอ่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดนะ หลวงปู่เป็นคนพุทธะ
ใช่
ใช่ครับปลุกเสกเป็นวาระแรก
วาระแรกด้วย นี่คุณไม่มีไม่ได้แล้วฮะ
นะขอบคุณมากๆพี่เอ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่เอครับผม
นะครับขอบคุณนะครับ
ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย และอย่าไปลืมกดติดตามช่องคุณก๊อฟเบญจพล
ก็เป็นพลทีวีครับ
และไปติดตามช่องพี่เอด้วยครับพี่เอมีช่องเหมือนกัน
ศักดาคมส่องอย่างเซียนครับ
เราสามคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
ตอนนี้ทางรายการได้เปิดเช่าเหรียญบูชาพระปิดตาหนุนทรัพย์รับโชคแม่สีดาจันทร์เนื้อไม้ผสมผงพุทธคุณตะกรุดมหาชนวนและตะกรุดทอง ให้พุทธคุณด้านโชคลาภค้าขายความรัก ผ่านพิธีปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้กับทางรายการเพียงแค่ท่านแอดไลน์ตามตำนาน หรือจะสแกน QR Code ที่อยู่ตรงข้างหน้าได้เลยครับ